ตอนที่ หนึ่งพันสิบสี่ รักลับอันขมขื่น จัดพิมพ์โดยบิก หลังจากที่ทั้งสามมาถึงฮอกสมีดพวกเขาก็ตัดสินใจไปที่ร้านขนมฮันนี่ดุกก่อน ที่นี่เป็นหนึ่งในสถานที่โปรดสำหรับนักเรียนฮอกวอตส์ที่จะไปหลังจากมาถึงฮอกสมีด กลิ่นบัตเตอร์สกอชในร้านขนมฮันนี่ดุกทำให้ผู้คนมีความสุขอยู่เสมอและเฮอร์ไมโอนี่วางแผนที่จะซื้อขนมจากร้านเป็นของขวัญ เมื่อทั้งสามกำลังจะเข้าไปในร้านขายขนม ก็มีคนออกมาจากร้านคนคนนั้นคือคนรู้จักของพวกเขากล่าวกันว่าใครก็ตามที่เป็นนักเรียนที่ฮอกวอตส์จะรู้จักอัลเบิร์ต แอนเดอร์สันผู้โด่งดัง ในขณะนี้อัลเบิร์ตกำลังถือถุงกระดาษที่เต็มไปด้วยลูกกวาดอยู่ในมือและกำลังคุยกับสาวผมแดงที่อยู่ข้างๆเขาดูเหมือนจะไม่สังเกตเห็นทั้งสามคนเลย เมื่อแฮร์รี่เข้าไปในร้านเขาพบว่าเด็กผู้หญิงทุกคนในร้านกำลังจ้องมองที่ประตูร้านและบางคนก็เคี้ยวอมยิ้มในปากของพวกเธอ อัลเบิร์ตยังคงได้รับความนิยมอยู่มาก ทันทีที่แฮร์รี่เข้าไปในร้านเขาก็รีบเคลื่อนตัวออกไปเพื่อไม่ให้บดบังสายตาของสาวๆ ผู้ชายคนนั้น รอนพึมพำ แฟนสาวของอัลเบิร์ตเด็กสาวที่มีเสน่ห์มากเฮอร์ไมโอนี่รู้สึกอิจฉาเล็กน้อยเมื่อสักครู่นี้ เธอสนิทสนมกันมากและเธอก็สัมผัสได้ถึงอารมณ์ที่อ่อนโยนและสง่างามของอิโซเบลอย่างชัดเจน ในความเป็นจริงไม่ใช่แค่เด็กผู้หญิงเท่านั้น แต่ยังมีเด็กผู้ชายอีกหลายคนที่จ้องมองไปที่ตัวเลขการจากไปของพวกเขา ใครไม่ชอบสาวสวยบ้าง เหมือนสาวๆชอบหนุ่มหล่อเลย ไม่ฉันหมายถึงใครคือเด็กที่อยู่ข้างๆจินนี่ รอนไม่รู้สึกถึงสายตาของสาวๆเลย เขายังคงยืนอยู่ที่ประตูร้านขายขนม โดยไม่รู้ว่าเขากำลังมองไปทางไหน เมื่อสักครู่นี้รอนเห็นจินนี่ติดตามเด็กชายคนหนึ่งเข้าไปในด้ามไม้กวาดสามอัน อะไรนะ แฮร์รี่สับสน ไมเคิลคอร์เนอร์ เฮอร์ไมโอนี่สะกิดรอนเพื่อส่งสัญญาณให้เขาไม่ขวางประตูร้านขายลูกกวาด จินนี่หลงรักเขา น้องสาวของฉันมีแฟนแล้วเหรอ รอนพูดด้วยสีหน้าตกใจ ลดเสียงลงหน่อยรอนคุณอยากให้ทุกคนได้ยินไหม จอร์จออกมาจากที่ไหนก็ไม่รู้วางมือบนไหล่ของรอนและโบกมือให้น้องชายของเขาหุบปาก จินนี่อายุมากแล้วที่จะเริ่มออกเดท ฉันจำได้ว่าอัลเบิร์ตพบแฟนสาวตอนเรียนปีสอง ลีจอร์แดนถือถั่วหลายรสชาติของบีบีหลายกล่องใหญ่อยู่ในมือและกำลังเช็คเอาท์ที่เคาน์เตอร์ ตอนนั้นเขาอายุเท่าไหร่ เฮอร์ไมโอนี่แปลกใจเล็กน้อยตอนที่เขาอยู่เกรดสองอายุเท่าไหร่ เขาเริ่มออกเดทตอนอายุสิบสองหรือสิบสาม อย่าไปฟังเรื่องไร้สาระของผู้ชายคนนั้น เขาเพิ่งสูญเสียความรักไปเมื่อเร็วๆนี้ จอร์จไม่อยากให้ข่าวลือแปลกๆแพร่กระจายในโรงเรียนในวันพรุ่งนี้ คุณเป็นคนที่อกหักไม่สิคุณไม่มีรักแรกด้วยซ้ำลีจอแดนล้อเลียน จอร์จยักไหล่อย่างเฉยเมยและหลังจากจ่ายเงินแล้วเขาก็วางมือบนไหล่ของลีจอแดนแล้วออกจากร้านขายขนม เมื่อไหร่ล่ะรอนถามอย่างกัดฟัน พวกเขาพบกันที่งานยูนบอลเมื่อปลายปีที่แล้วเฮอร์ไมโอนี่ตอบอย่างไม่ใส่ใจขณะมองหาขนมที่เธอต้องการบนชั้นวางแล้วพวกเขาก็เริ่มออกเดทกัน ไม่น่าแปลกใจเลยที่ผู้ชายคนนั้นอยู่ที่นั่นรอนพึมพำและจ้องมองไปที่ครีมมิ้นท์ในกล่องฉันคิดว่าจินนี่ชอบแฮร์รี่ จินนี่เคยชอบแฮร์รี่เฮอร์ไมโอนี่หยิบซุปเปอร์บับเบิลกัมขึ้นมาแล้วหันไปหาแฮร์รี่แล้วพูดว่าแน่นอนไม่ใช่ว่าจินนี่ไม่ชอบคุณเธอแค่ยอมแพ้ โอ้แฮร์รี่ไม่สนใจสิ่งที่เฮอร์ไมโอนี่พูดเขาจ้องมองไปที่โชชังที่ถือข้อมือของดิกอารีผ่านกระจกหน้าต่างของร้านขายขนมซึ่งอยู่ไม่ไกล เฮอร์ไมโอนี่เหลือบมองร่อนที่จู้จี้ไม่สิ้นสุดแล้วมองไปที่แฮร์รี่ซึ่งหญิงสาวดึงดูดความสนใจของเธอเธอถอนหายใจเบาๆแล้วพูดว่าจินนี่รู้ว่าคุณจะระเบิดเมื่อเธอได้ยินดังนั้นเธอจึงไม่บอกคุณว่าเธอกำลังติดตามอยู่เพื่อเห็นแก่พระเจ้าจงเป็นผู้ใหญ่กับความสัมพันธ์ของไมเคิลรอน ใครจะระเบิดรอนพึมพำอย่างโกรธโกรธ ถ้าอย่างนั้นคุณน่าจะดีใจที่จินนี่เจอแฟนแล้วเฮอร์ไมโอนี่มองร่อนที่ยังคงสาปแช่งไมเคิลคอนเนอร์ด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาและหันไปถามแฮร์รี่ที่ถือปากกาขนนกอยู่ข้างๆเธอว่าแล้วคุณล่ะแฮร์รี่ อะไรนะแฮร์รี่ถามอย่างไม่เข้าใจ เธอยังไม่ยอมแพ้เหรอเฮอร์ไมโอนี่ลดเสียงลงแล้วพูดว่าเธอละสายตาจากโชช้างไม่ได้เลย ฉันไม่รู้ว่าคุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไรแฮร์รี่รู้สึกว่าแก้มของเขาร้อนเผารำคาญที่ความคิดของเขาถูกเปิดเผย ยอมแพ้เพื่ออะไรรอนถามอย่างโง่เขลาโดยเห็นได้ชัดว่าไม่ได้ยินสิ่งที่เฮอร์ไมโอนี่พูดต่อหน้าเขา คุณเจอสิ่งที่ต้องการซื้อหรือเปล่าแฮร์รี่รีบเปลี่ยนเรื่องแล้วพูดว่าไปดื่มที่ไม้กวาดสามอันกันเถอะ เฮอร์ไมโอนี่ถอนหายใจและไม่ได้พยายามชักชวนเขาโดยธรรมชาติแล้วเธอสามารถเห็นได้ว่าแฮร์รี่ชอบโช ชังแต่มันเป็นไปไม่ได้ที่ทั้งสองฝ่ายจะได้ผลเพราะคนที่โชชังชอบคือเซดริกดิกอรีเท่าที่เฮอร์ไมโอนี่รู้เซดริกและโชออกเดทกันมานานแล้วและคำเชิญของแฮร์รี่ไปร่วมเต้นรำคริสต์มาสเมื่อปีที่แล้วก็ถึงวาระที่จะล้มเหลว พวกเขาทั้งสามซื้อขนมถุงใหญ่ในร้านจากนั้นออกจากร้านขายขนมที่เต็มไปด้วยกลิ่นหอมของทอฟฟี่และมุ่งหน้าไปยังบาร์ทรีบรูมสติ๊กที่มีชีวิตชีวาซึ่งอยู่ไม่ไกลออกไป ทุกครั้งที่เราไปที่ฮอกส์มีดทุกคนจะไปที่ผับทรีบรูมสติ๊กเพื่อดื่มบัตเตอร์เบียร์ สถานที่แห่งนี้เนืองแน่นไปด้วยนักเรียนของฮอกวอตส์และทั้งสามก็ได้พบกับจอร์จและลี จอร์แดนซึ่งกำลังกระซิบกับมันดังกัสสมาชิกภาคีฟีนิกซ์ คุณคิดว่าพวกเขากำลังทำอะไรอยู่ เฮอร์ไมโอนี่จ้องมองกระเป๋าหนังที่มันดังกัสยื่นให้จอร์จอย่างระมัดระวัง บางครั้งพวกเขาก็ถูกลักลอบขนของเถื่อนจากมุนดุงกัส แฮร์รี่รู้ความลับบางอย่างและเมื่อจับได้ว่าพวกเขาทำธุรกรรมลับ อุปกรณ์ประกอบฉากตลกบางอย่างของพวกเขาต้องใช้วัตถุดิบเถื่อนจำนวนเล็กน้อย ดวงตาของแฮร์รี่กวาดสายตาไปที่ลูกค้าในบาร์มองหาร่างที่คุ้นเคยนั้น ฉันอยากรู้จริงๆว่าเฟร็ดไปไหน รอนจ้องมองไปที่คุณนายโรสเมอร์ธาเจ้าของร้านผู้มีเสน่ห์ที่บาร์ คุณอยากได้วิสกี้สักแก้วไหม เฮอร์ไมโอนี่พูดขึ้นทันที เป็นความคิดที่ดี รอนลุกขึ้นและต้องการไปที่บาร์เพื่อสั่งวิสกี้ร้อน เธอจะไม่ขายมันให้คุณ คุณรู้ได้ยังไง รอนย้อน คุณอายุยังไม่ถึงเกณฑ์ เฮอร์ไมโอนี่จิบบัตเตอร์เบียร์ มองรอนที่วิ่งไปที่บาร์เพื่อสั่งวิสกี้ร้อน แล้วส่ายหัวด้วยสีหน้าสิ้นหวัง ทั้งสองคนรู้จริงๆว่ารอนแอบชอบคุณนายโรสเมอร์ทามานานแล้ว เช่นเดียวกับที่เฮอร์ไมโอนี่และรอนรู้ว่าแฮร์รี่ชอบโช ชังและพวกเขาก็รู้ด้วยว่าเฮอร์ไมโอนี่ชอบอัลเบิร์ต เยาเหวิน ฉันไม่รู้จริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นในหัวของรอน เฮอร์ไมโอนี่พึมพำ เฮอร์ไมโอนี่คุณอยู่ที่ไหน แฮร์รี่ถาม ฉันเหรอฉันแค่ชื่นชมเขา เมื่อเผชิญกับคำถามของแฮร์รี่ปฏิกิริยาของเฮอร์ไมโอนี่ก็ดูน่าเบื่อมาก เธอรู้ว่าแฮร์รี่หมายถึงอะไร อันที่จริงเด็กผู้หญิงส่วนใหญ่ในฮอกวอตส์ชื่นชมอาเบลเหมือนกัน เซดริกด้วย เฮอร์ไมโอนี่มีจิตใจที่ชัดเจนกว่าแฮร์รี่และรอน ความรักของเธอที่มีต่ออัลเบิร์ตนั้นเหมือนกับการไล่ล่าดวงดาวมากกว่า ไม่นานหลังจากนั้นรอนก็กลับมาอย่างหดหู่เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้ซื้อไฟวิสกี้เลย และเขาก็ดูหดหู่เล็กน้อย แฮร์รี่และเฮอร์ไมโอนี่ก็ไม่ได้พูดอะไรเช่นกัน และเกิดความเงียบชั่วขณะหนึ่ง ในขณะนี้เฟร็ดปรากฏตัวออกมาจากที่ไหนเลย และการสนทนาที่โต๊ะยาวข้างบ้านก็ดึงดูดความสนใจของทั้งสามคนอีกครั้ง มันจบลงเร็วๆนี้ ลีจอร์แดนพูดติดตลก คุณคงถูกแองเจลิน่าปฏิเสธ ไม่แองเจลิน่าบอกว่าเธอวางแผนที่จะทุ่มเทพลังงานส่วนใหญ่ให้กับควิดดิชในภาคการศึกษานี้ เฟร็ดยักไหล่และพูดว่า แต่คุณยินดีที่จะติดต่อกับฉันหลังจากสำเร็จการศึกษา คุณไม่สามารถคาดหวังให้ทุกคนเป็นเหมือนอัลเบิร์ต ดังนั้นโชคดี เราเพิ่งพบกับอัลเบิร์ต พวกเขากำลังช้อปปิ้งที่ร้านฮันนี่ดุกแคนดี้สโตร์ จอร์จลดเสียงลงแล้วพูดว่า ฉันสงสัยว่าพวกเขามักจะมาที่นี่เพื่อออกเดท ฉันพนันได้เลยว่าแองเจลิน่าแค่อยากหาข้อแก้ตัวที่จะกำจัดคุณ ลีจอร์แดนพึมพำพร้อมจิบบัตเตอร์เบียร์ ไม่อย่างนั้นเธอคงไม่พูดเรื่องพวกนั้น